อะไรกันครับคุณ ผมเอาอาหารมาส่งก็ต้องจ่ายตังค์ผมสิ
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ คุกเข่าแล้วก้มลงกราบฉัน กราบแล้วให้อาหารฉันกินฟรีเดี๋ยวนี้
จ่ายตังค์มาไม่ต้องพูดมาก
600,000 ล้านภพ600,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
Saangsan Media และเอกเมธาร่วมกันสร้างงานคุณภาพ
วันนี้วิ่งแต่เช้าเลย เพิ่งได้แค่4 งานเองเนี่ย อีกสักพักก็จะเข้าบ้านแล้ว
ผมได้ทั้งวันในวันนี้ วิ่งทั้งวันเหนื่อยมากเลยฝนตกไม่ได้เข้าบ้านแล้ว
เหรอ
แล้วลุงเปียกอ่ะ
ด้วยสอง
ของงานเหรอ
ครับ
อย่าบอกนะว่าแอบไปหากิ๊กมาน่ะ
โถไปหากิ๊กเกิกอะไรฝนมันตกผมได้แค่นี้แหละ ทั้งวันเลยดูซิลูกค้าไม่ได้เลยอ้าวเข้ามาพอดีเลยลูกค้า
นี่เป็นไร
ผมไปก่อนนะ
ข้าวแล้ว
ผมไปก่อนนะ
ครับครับครับตรงนี้นะลุงนะ
ครับ
ฝนตกขับรถระวังด้วย
ครับ
เดี๋ยวสักพักผมก็จะเข้าบ้านแล้ว
เราเข้าบ้านแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้ว
ขับรถดีๆนะลุง
ฮัลโหลคุณลูกค้า สั่งบะหมี่แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันสั่งบะหมี่แห้ง
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับจ่ายเงินสดนะครับ
รีบๆมาหน่อยนะ อย่าให้อภิมหาเทวีเจ้าโมโหโกรธา
ครับครับครับเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ สงสัยลูกค้าคนนี้จะโมโหหิวเนี่ย พูด ไม่ดีเลย ขอบคุณนะครับ
จะโทรอะไรนักหนา อภิมหาเทวีเจ้าไม่เคยให้ใครรอนาน
ครับผมเอาบะหมี่มาส่งแล้วครับ ขอโทษใช่ตังครับตังยังไม่จ่าย
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ คุกเข่าแล้วก้มลงกราบฉันกราบแล้วให้อาหารฉันกินฟรีเดี๋ยวนี้
ฟรีไม่ได้ครับของซื้อของขาย
ตกนรกอเวจี100,000 ล้านภพ
มันเกี่ยวอะไรกับนรกมันเกี่ยวอะไรกับนรก
100,000ล้านชาติ 200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
อะไรกันครับคุณผมเอาอาหารมาส่งก็ต้องจ่ายตังค์ผมสิ
300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
โธ่ บ่นอะไรก็ไม่รู้โอ้โห10 กันแสนกันอะไรก็ไม่รู้
400,000 ล้านภพ
จ่ายตังค์มาไม่ต้องพูดมาก
400,000ล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ
อาชีพผมมันไม่ใช่ ง่ายๆอ่ะมันลำบากกันนี่เปียกฝนมานี่ไม่เห็นใจกันเลย
500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาบน
600,000 ล้านภพ600,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ
เข้าไป บนเข้าไปฮัลโหล
700,000 ล้านภพ700,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับผมมาส่งอาหารที่นี่ครับ
800,000 ล้านภพ 800,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ
ที่ ป้อมใหญ่เนี่ยมาเจอ
900,000 ล้านภพ900,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ลูกค้าพูดไม่หยุดเลยครับไม่จ่ายตังค์ผมด้วยแล้วพูดไม่หยุดแล้วบอกบ่นอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจครับบอกว่าจะขอกินฟรี
10 แสนล้านภพ10 แสนล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ผมให้ไม่ได้หรอกครับ ช่วยหน่อยครับ ครับสักครู่มานะครับขอบคุณมากครับ ผมไม่เอาด้วยแล้วล่ะผมไม่เอาด้วยแล้ว คุยไม่รู้เรื่อง
200,000 ล้านภพ
นั่งรอเจ้าหน้าที่
200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
จ่ายมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
300,000 400,000 ล้านภพ400,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จ่ายเดี๋ยวนี้จ่ายมาเดี๋ยวนี้
500,000 ล้านภพ 500,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ600,000 ล้านภพ600,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับหนังสั้นของ Saangsan Media ในวันนี้
700,000 ล้านภพ 700,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
หวังว่าจะให้ความบันเทิงแก่คนดูด้วยนะคะ
900,000 ล้านภพ 900,000 ล้านชาติ
อย่าลืมจ่ายเงินพี่ไรเดอร์กันด้วยนะคะ ท่านผู้สั่งอาหารทุกท่าน ฝากกดติดตามช่อง Saangsan Media ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะผลิตหนังสั้นดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ผมมาส่งอาหารครับผมเป็นไรเดอร์ แถวอ้อมใหญ่เนี่ยครับ ช่วยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเคลียร์ใจหน่อยครับ ผมไม่ไหวแล้วมาเจอคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพูดไม่หยุดเลย จ่ายมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ โอ้โห กูเลยเชื่อ
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
เสร็จแล้วอาจารย์เข้าห้องเร็ว
ได้มาแย่
เดี๋ยวต้องไปต่อ
เรื่องนี้ลงทุนเยอะไข่แดก
ไปตัดต่อเอา
โอ้ย ไข่แดก300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติ ขอบคุณนะคะฝากติดตามช่อง Saangsan Media ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญคุณตำรวจมาเกลี่ยไก่ด้วยนะคะ คุณตำรวจช่วยมาเกลี่ยไก่ด้วยค่ะ
นี่คนนี้200,000 ล้าน
คนนี้แหละค่ะคนนี้เกลี่ยไก่ค่ะไม่ใช่ไก่เกลี่ยค่ะเกลี่ยไก่นะคะ
ไม่เอาด้วยครับผม